สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกหนักมากๆเลยค่ะตกแทบทุกวันค่ะ พืชผักสวนครัวหลายๆชนิดของเราก็จะมีอาการใบเหลือง เมื่อเราไปถูกเขาก็จะหลุดร่วงมาได้ง่ายค่ะนี่คือต้นพริกของเราค่ะ ส่วนมะละกอก็จะมีใบเหลืองเช่นเดียวกันค่ะเพราะเขารับน้ำฝนที่มากเกินไปค่ะ ส่วนพริกตอนนี้กำลัง ออกดอกเลยค่ะเขาก็จะเป็นโรคแคนเกอร์ได้ง่ายค่ะหรือว่าโรคเชื้อราค่ะ ส่วนวิธีป้องกันเชื้อราโรคใบเหลืองก็จะเป็นวิธีง่ายๆเลยค่ะเราก็จะเตรียมน้ำมา5ลิตรและเราก็จะมีปูนแดงหรือว่าปูนกินหมากที่เราซื้อมาจากตลาดเราซื้อมาถุงละ10บาทค่ะ ในปูนแดงเขาก็จะมีส่วนผสมของขมิ้นขมิ้นก็จะช่วยป้องกันเชื้อราและช่วยป้องกันแมลงได้ค่ะ เราจะใช้ปูนแดงประมาณ1ช้อนค่ะ นี่ค่ะ1ช้อนและเราก็จะละลายลงไปกับน้ำเลยค่ะ ปูนแดงเมื่อเขาสัมผัสกับน้ำเขาก็จะละลายง่ายมากเลยค่ะ เราก็จะช่วยเอามือบี้ๆเพื่อให้เขาละลายเร็วขึ้นค่ะ ส่วนวิธีการใช้เราจะใช้แบบนี้ลดลงไปเลยก็ได้หรือว่าเราจะแช่ให้เขาตกตะกอนก่อนก็ได้ค่ะการที่เราแช่ให้เขาตกตะกอนก็เพื่อไม่ให้เขาไปอุดตันหัวฉีดกระบอกฟอกกี้ของเราค่ะ และนี่ก็จะเป็นหนามใสๆที่เราแช่แล้วเหมาะแก่การใส่ในฟอกกี้เพื่อฉีดค่ะ เราก็มาเริ่มรดกันเลยค่ะเราก็จะรดที่โคนต้นเขาเลยค่ะน้ำปูนแดงนอกจากเขาจะช่วยป้องกันเชื้อราโรคใบเหลืองรากเน่าโคนเน่าแล้วเขาก็ยังช่วยป้องกันมดแมลงเพลี้ยต่างๆได้ดีอีกด้วยค่ะ เราก็จะใช้น้ำปูนแดงรดอยู่เป็นประจำ ทุกๆอาทิตย์เลยค่ะเราก็จะใช้บ่อยๆค่ะก็จะช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า และไม่ให้เขาเกิดเชื้อราได้ง่ายค่ะ เราก็จะลดได้ทั้งพืชผักสวนครัว ไม้ผล และไม้ดอกไม้ประดับของเราเลยค่ะ นี่ต้นพริกค่ะ ต้นพริกเวลาฝนตกหนักใบเขาก็จะหลุดร่วงง่ายทำให้ต้นโทรมค่ะ และก็นี่ก็คือบอนสีของเราก็จะมีใบเหลือง ก็จะเกิดรากเน่าโคนเน่าได้ง่ายค่ะ เราก็จะลดไปด้วยค่ะ ก็จะทำให้ไม้ประดับของเราต้นแข็งแรงสีสวยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ